ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดยแมคคอมิกเครื่องเทศคุณภาพ คิงสเตลล่าเวก้าน้ำยาล้างผักและผลไม้
ช่วง Madame Tuang BEPROUD วันนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมคะว่าอยากกินอาหารทะเลแบบสุดๆเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะอาหารทะเลที่มีคุณภาพนะคะ อย่างกุ้งแม่น้ำเนี่ยตัวโตแบบบิ๊กบึ้มจัมโบ้เนี่ยจริงๆแล้วหาไม่ยากค่ะ เพราะว่าเขามีอยู่ในไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ โอ้โหว่าไปแล้ววิวทิวทัศน์เนี่ยเจริญหูเจริญตามากค่ะ ถ้ามองลงไปข้างล่างนี่นะคะ จะเป็นปลาสวายเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะแหมว่าไปแล้วพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ เพราะวันนี้ Madame Tuang มาตามหาเมนูอาหารทะเลที่เรียกว่าคุณภาพสุดๆ ไปพบกับเจ้าของร้านรอต้อนรับอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ Madame Tuang ก็อยู่กับคุณตั้มค่ะ คุณตั้มณัฐกรเป็นเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ คุณตั้มเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากเป็นเจ้าของร้านอาหารเวเปอร์ร้านนี้ชื่อเวเปอร์นะคะก็ยังเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าของหมู่บ้านนิชดาที่อยู่ที่แจ้งวัฒนะ
ครับผม ครับ <laughs> ครับผม แจ้งวัฒนะครับแจ้งวัฒนะใช่
ค่ะ ถามก่อนเป็นยังไงไปยังไงถึงจะมาเปิดร้านอาหารที่ชื่อเวเปอร์ที่อยู่ตรงนี้อะคะ
<laughs> นิชดาธานีเนี่ยก็เป็นธุรกิจครอบครัวนี่ก็รุ่นที่สองแล้วผมเองก็ขึ้นมาบริหารกับพี่สาวสิ่งที่เราเน้นเนี่ยทั้งโครงการของนิชดาธานีเองเนี่ยก็คือความเขียวชอุ่มความสบายสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยอากาศบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราอยากให้คนยุคใหม่เนี่ยเข้ามารู้จักโครงการเรามากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
รู้สึกว่าวิวดีๆอย่างเงี้ยอยากให้คนนอกได้เข้ามาเห็นบ้างซึ่งชื่อ
นะ
Vapor เนี่ยแหละครับภาษาอังกฤษแปลว่าไอน้ำ
แปลว่า แล้วก็ที่นี่ค่ะไฮไลท์สุดๆเลยเป็นเหตุที่มาถึงที่นี่ด้วยเจ้าตัวนี้ละค่ะคือกุ้งแม่น้ำค่ะ
นี่เลยครับ
แล้วก็กุ้งเนี้ยย่างเตาถ่าน
ย่างเตาถ่านครับวิธีการย่างกุ้งอะครับที่จะให้ลงตัวให้มันเยิ้มให้เนื้อกรอบเด้งเนี่ยไม่ใช่แค่การคัดสรรกุ้งแต่ว่าต้องใช้ไฟให้ถูกต้องต้องคุมอุณหภูมิ
อืม พอดีต้องคุมอุณหภูมิ
ใช่ต้องมีการปิดฝารมควันแล้วก็ตอน่แรกเนี่ยก็พยายามไปใช้เทคนิค
ใช
modern ต่างประเทศมากมายใช้เตาคอมบิใช้ซาลาแมนเดอร์ใช้
อืม ไม่ต้องไม่ต้องใช้อันนี้เตาใช่
มาตายที่เตาอังโล ครับ
พูดมานานแล้วขออนุญาตเลยคือเล็งมาแล้วค่ะแล้วก็กุ้งที่
<laughs> ขออนุญาตนะครับ ได้ครับ
Madame Tuang บอกเลยนะคะว่าเวลากินกุ้งแม่น้ำย่างเนี่ยค่ะลักษณะของเนื้อเนี่ยมันจะนูนฟูขึ้นมาแต่ถ้ากุ้งที่มันนานแล้วอ่ะมันจะแบน
ครับใช่ ครับผม อ่าใช่อันนี้ครับจะได้ feel เหมือนอุนิดงร้านญี่ปุ่นข้าวหน้าอุนิใช่ไหมอ่าอันเนี้ย
ๆว้าวว้าวว้าว อืม
trick ของทางร้านนิดนึงเราจะโรยหัวน้ำปลาลงไปอ่าครับทานนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งกลืนนะครับตักซีฟู้ดนิดนึงตามทานไป
อืม
คือเหตุผลที่เราแบ่งให้ทานตัวมันกุ้งก่อนนะครับ เพราะว่าซีฟู้ดมันมีกรด ซึ่งจะไปตัดความมันของมันกุ้ง เราอยากให้อันนี้เหมือนเรียกว่าการเดินทางของรสชาติ
ใช่
คือเราเริ่มมาเนี่ยอยากให้มีรสชาติความมันที่ชัดเจนก่อน แล้วเสร็จเราทานน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเหมือนเป็นตัวล้างปากที่จะช่วยทำให้ปากเนี่ยสดชื่น
โอ้โห
มีตัดเลี่ยน มีกลิ่นของเครื่องเทศต่างๆ ที่เราใส่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับ ก็จะทำให้รสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมพอดี
คุณตั้มเป็นอาหารไทยที่แบบว่าละเลียดมาก
<laughs> เนี่ยจะเห็นว่าเนื้อกุ้งสดนะฮะมันจะเป็นชิ้นยวงมาเลย
เนื้อมันเป็นยวง มันน่ากินมาก คุณผู้ชม กุ้งมันเด้งเด้งเด้ง กินกุ้งย่างเนาะ มันก็จะมีแบบเนื้อเด้งนี่คือไม่ต้องสงสัยความหอมความมันของเจ้ามันกุ้ง แต่พิเศษสุดๆเลยอะพอคุณตั้มอธิบายว่าเรื่องราวของเตาถ่าน เฮ้ย กลิ่นมันมาก่อน กลิ่นแบบการหอมของเปลือกกุ้งย่างกับเจ้าเตาถ่านเนี่ย เหมือนกึ่งกึ่งการสโมกของฝรั่ง
อ่าถูกต้องครับ เปลือกกุ้งเปลือกอะไรเนี่ยครับเราก็ไม่อยากทิ้งไปเฉยๆเราก็พยายามสร้างคุณค่าให้กับทุกวัตถุดิบที่เราใช้ไปเปลือกกุ้งไส้ปลาก้างปลาต่างๆเนี่ยก็จะไปรวมแล้วก็จะไปหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์สูตรของทางร้านเรา
อืม
โดยที่เราจะมีสวนของเราเองเนี่ยประมาณสามไร่
อืม
เพราะฉะนั้นผักที่ใช้เนี่ยที่ร้านเรียกว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเลย
คือ spearmint น่ะหอมมากอ่ะคุณตั้ม
ใช่ครับพวกทั้งเครื่องดื่มเล็กม็อกเทลตรงนี้ แล้วก็โมฮิโต้ม็อกเทลตรงนู้นเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาปลูกในโครงการเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ชื่อว่า Melt My Heart ครับสายไหมรสสตรอเบอรี่นะครับ ก็เวลาทานเนี่ยให้เทหัวใจก็จะละลายสายไหมจะละลายวืบลงมาเลยอ่า
ว้าว อุ้ยสนุกมากอ่ะ
อันนี้เป็นเวอร์ชันเทสอาจจะน้อยไปนิดนึง
ก็เปรี้ยวๆ หวานๆ หอมๆ
ใช่ครับกลิ่นสตรอเบอรี่อ่า
ผลไม้สตรอเบอรี่ ไอเดียดีมาก
ครับผมอันนี้คือก้ามของกุ้งเนี่ยครับจะเห็นว่ากุ้งต้องไซส์ใหญ่จริงๆก้ามถึงจะมาเหมือนเนื้อ
ค่ะ
lobster เลยเนาะซึ่งอันนี้ครับถ้าเกิดสั่งกุ้งสองตัวขึ้นไปทางร้านเนี่ยจะมีบริการไปผัดกับถั่วลันเตากับน้ำมันหอยให้ฟรีนะครับก็อร่อยครับบ้านๆถ้าเหมือนผัดผักเนี่ยครับแต่ว่าด้วยความสดของกุ้งมันเองเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ กล้ามกุ้ง ผัดอันนี้ก็มีเทคนิคนะคุณตั้มต้องผัดด้วยไฟแรง
ครับผม
เพราะว่าถ้าผัดผักเนี่ยไฟไม่แรงนะ มันเหนียว แต่อันเนี้ยไฟแรงมีกลิ่นของความหอมกระทะ
ครับ
อืม แล้วก็อันนี้เห็นบอกว่าเป็นเอ่อสูตรคุณยายใช่ไหม
อ่าครับผม
ค่ะ
ก็เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทูครับอันนี้คือปลาทูก้างนิ่ม
แล้วทำยังไงให้ก้างมันนิ่ม
เราก็เอาแง่คิดว่าเหมือนเวลาเขานึ่งปลาทูทำปลาทูต้มเค็มอะครับต้มไปนานๆเนี่ยก้างปลาทูจะแหลก
อืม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  อืม
อันนี้เราย่นเวลาโดยการเราเอาปลาทูไปนึ่งในหม้อ pressure
อ๋อ
อ่าทำให้ก้างนิ่มก่อนแล้วเราค่อยมาทอดก็จะเป็นปลาทูก้างนิ่มเราจะบอกว่าเมนูนี้ใครกินติดคอหน่อยเราคืนเงินใช่ครับแล้วปลาทูที่คั้นเนี่ยครับจะเห็นว่าคอหักอันนี้ก็คือปลาทูแม่กลองแท้ด้วยปลาทูชนิดที่แม่กลองเนี่ยความอร่อยของเขาอะครับอยู่ที่เนื้อของเขาจะมีความมันมีความนุ่มต่างจากปลาทูที่อื่น
อ๋อ มัน อืม
อ่าทำให้ปลาทูแม่กลองเนี่ยเป็นปลาทูที่คุณภาพเนื้อเนี่ยดีที่สุดเราก็จะคัดสรรใช้แต่ปลาทูแม่กลองอันนี้ก็เป็นกั้งผัดพริกเกลือนะครับก็เป็นสไตล์ไทยจีนนิดนึงออกแนวเสฉวนหน่อยๆกั้งที่เราใช้ที่ร้านเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากผมมองว่าเนื้อเขาอะกรอบกว่าวิธีที่เราทำเนี่ยคือเราจะเอากั้งอะครับไปลงน้ำเดือดก่อน
ค่ะ
สต๊อกเดือดๆก่อนเนี่ยอ่าให้สุกแป๊บเดียวแล้วเสร็จเราจะสะดุ้งน้ำเย็นทำให้เปลือกเขาร่อนแล้วก็จะแกะเปลือกไปหนึ่งฝั่งทำให้กั้งเนี่ยมีเปลือกฝั่งเดียวคือเปลือกเปลือกฝั่งที่นิ่มทำให้สามารถทานได้ง่ายขึ้นคือเราจะแกะบางส่วนมาก็ทอดให้กรอบอะครับก็คือเปลือกที่เหลืออยู่เนี่ยก็ไม่ได้แข็งมากคือถ้าเกิดใครอยากเคี้ยวไปเลยอะก็ทานได้หรือจะแกะออกเนี่ยก็แกะไม่ยาก
เฮ้ย เขาทำมาดีมากๆค่ะ ก็คือตรงส่วนนี้
เนี่ยครับจะเห็นว่าอ่าเนี่ยครับ
จะเห็นเนื้อเนื้อแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนเปลือกที่ตรงท้อง
เนี่ยเรา เปลือกตรงท้อง อ่าแต่เปลือกบนที่แข็งอะเราแกะไปแล้ว
ซึ่ง แกะไปแล้วแล้วทอดไอ้ตรงนั้นก็กินได้ไอ้ตัวนี้ก็กินได้ทั้งตัวทั้งแบบนี้คือไม่เหลือเศษอะแล้วก็ปลาหมึก
อ่าปลาหมึกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึก ได้แต่ใดมา
จะเป็นหมึกที่ทางทีมงานเราเนี่ยออกไปหาเอง
ฮะ
ครับใช่
อะไรไปหาปลาหมึกเพื่อเอามาขายเองเนี่ยนะ
อ่าครับผมด้วยความที่ผมมีไลฟ์สไตล์ชอบออกทะเลอยู่แล้วเนี่ยบางทีทางร้านเราจะมีปลาตามฤดูกาลที่ผมหรือว่าเพื่อนไตที่รู้จักกันเนี่ยตกมาก็จะมีกรรมวิธีในการถนอมอาหารที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าหลายๆครั้งเนี่ยปลาหมึกกว่าจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยด้วยความที่แช่น้ำแข็งมาแช่น้ำแช่อะไรต่างๆมาเนี่ยปลาหมึกจะบวมน้ำซึ่งเวลาสัตว์ทะเลเจอน้ำจืดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำจืดเนี่ยจะถูกดูดเข้าไปในตัวปลาหมึกแล้วปลาหมึกจะปล่อยน้ำของเขาออกไปตรงตัวน้ำอ่าใช่ทำให้ปลาหมึกเนี่ยชืดแล้วก็เหนียวแล้วก็บวมน้ำ
อืม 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 แบบอืมไข่เค็ม อืม สิ่งที่อร่อยมากของปลาหมึกก็คือปลาหมึกเนี่ยนุ่มถึงแม้ว่าไอ้เจ้าไข่เค็มมันเคลือบอยู่นะแต่ว่าเนื้อปลาหมึกคือมีความกลมกล่อมแล้วก็นุ่มมาก
ใช่ครับไฮไลท์ต่อไปของทางร้านที่ตอนนี้
ๆคือปูและปู
หมดไวมากปูไข่อันนี้ก็จะเป็นปูไข่ที่มาจากเรือปูโดยเฉพาะเหมือนกันก็อันเนี้ยื
อ ม
เพิ่งเข้าเมื่อเช้าเลยเป็นปูไข่เป็นๆอันนี้เป็นเมนูปูไข่ดองนะครับก็เลยจะเนี่ยครับตักตรงไข่ครับหลักๆเน้นไข่อันนี้ตักซีฟู้ดราดเลยอันนี้ส่วนตัวผมเน้นให้ซีฟู้ดฉ่ำเลย
เรากินตรงไหนก่อนไข่ อร่อยมากกินปูนะคุณผู้ชมต้องมือ
เนื้อเนี่ยครับ ต้องมือครับใช่เนี้ยราดซีฟู้ดเลยครับแล้วอาจแล้วแต่ความชอบ
นี่นะคะ อือหือ
โอ้โหดังจ้วบ <laughs> คนนั่งด้วยหิวกันตอนนี้
มันต้องดูดแบบนี้
ใช่ไหม ที่ร้านจะใช้การดองปูแบบใช้ปูสดดองคือปูตอนที่ดองเนี่ยเราจะต้องเอามาระหว่างที่เขาเนื้อยังไม่ได้ถูกฟรีซหรือถูกอะไรไม่ได้
อืม อืมก็คือจริงๆมันก็เป็นปูปูว่ายน้ำอ่ะปูดองอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันไม่มันไม่เค็มมากรสชาติอย่างที่คุณตั้มบอกมันกลมกล่อมมีทั้งความนัว
ผ่านอะไรมาก่อนคือก็คือปูเป็นนะครับ ความนัวความมันอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็คือจะเป็นนึ่งนมสดอบวุ้นเส้นก็จะออกนุ่มๆนวลๆเหมือนกันนี่จะเป็นเมนูที่แบบเด็กทานได้
อืม มันกลมกล่อมมากๆอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่าคุณตั้มเนี่ยมากกว่าที่จะหาวัตถุดิบเนี่ยยังเดินทางไปถึงญี่ปุ่นไปทำอะไร
ได้ครับ ผมรู้สึกว่าการที่เราจะคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยบางทีเราต้องไปถึงแหล่งต้องทำความเข้าใจไปเรียนรู้กว่าผมจะคัดสรรแหล่งกุ้งที่ผมพอใจได้เนี่ยสุราษฎร์ชุมพรอยุธยา
อืมอืม
ไปจนถึงย่างกุ้งพม่าผมก็วิ่งไปหาเพื่อดูว่ากุ้งแถวไหนเนี่ยดีวัตถุดิบทะเลอย่างอื่นก็เหมือนกันผมสงสัยมานานทำไมปลาไทยตามตลาดทะเลต่างๆในประเทศไทยทำไมมีกลิ่นคาวทำไมเราไปกินนั่งกินร้านซูชิทำไมปลาที่ญี่ปุ่น
เขากินดิบๆอืมเพราะ
เออทำไมเขาไม่คาว มันเป็นเพราะปลาไทยเนี่ยสู้ปลาญี่ปุ่นไม่ได้จริงหรือเปล่าแต่พอตัดสินใจเนี่ยก็เลยเฮ้ยมีเพื่อนนักตกปลาด้วยกันที่รู้จักกันเนี่ยมี
อืม
connection กับประมงที่ชิบะก็ขอไปอยู่กับเขาสักอาทิตย์หนึ่งไปดูว่าเขาจับปลายังไงหาปลายังไง
อืม
ก็มาค้นพบว่าที่ปลาไทยมี
กลิ่นคาว
กลิ่นคาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมวิธีขนย้ายโดยเฉพาะเราเสียเปรียบที่บ้านเราอากาศร้อนกว่าด้วย
อืม
แต่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่การปิดชีวิตปลาการเอาเลือดออกจากปลาเราก็มีเทคนิคไล่ลวดตรงเส้นประสาทเพื่อหลอกให้กล้ามเนื้อคิดว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยอ่าจนถึงการแพ็คเก็บแล้วส่งมาจนถึงร้านเนี่ยแตกต่างจากบ้านเราผมก็พยายามไปศึกษาตรงนี้แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับปลาไทยแล้วก็เอามาใช้ขายที่
อืม
Vapor เนี่ยครับก็พืยายามค่อยๆสอนประมงไทยเขาทำเพื่อที่อาหารคุณภาพทะเลไทยเนี่ยจะสร้างคุณค่าได้มากขึ้น
อ ม จริง
แล้วก็ตอนนี้พยายามจัดกิจกรรมใหม่ว่าเราจะมีคล้ายๆ Chef's Table ให้ใช้วัตถุดิบที่เราปลูกในนี้แล้วก็ปลาที่ผมไปหาเองแล้วก็เชฟทำเมนูออกมาก็ผมเองด้วยความที่เป็นบาร์เทนเดอร์สายประกวดมาก่อนเนี่ยผมก็จะทำเครื่องดื่มเนี่ย
อืม
pairing มาคู่กัน
อืม
อ่าแต่เนี้ยก็ยังไม่ได้โปรโมทไปตรงไหนบ้างแต่ว่าเห็นว่ารายการ
ค่ะ
Madame Tuang เนี่ยน่าจะมีคนสนใจเรื่องอาหารเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยขอขอขอเกริ่นโปรเจกต์นี้ก็ตั้งชื่อว่า Boat to Belly
จากเรือสู่พุง
พุงนั่นแหละอ่าท้องถ้ามีใครสนใจสามารถสอบถามทางร้านได้
<laughs> ได้เลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านของ
อ่า
Madame Tuang เนี่ยอยากมาแล้วเพราะฉะนั้นมาที่นี่มายังไงคุณตั้ม
ครับผมก็หมู่บ้านนิชดาธานีที่อยู่รอบตัวร้าน
นิชดาธานี
Vapor เองเนี่ยครับก็ตั้งอยู่ใกล้ๆเส้นแจ้งวัฒนะเองหลังเซ็นทรัลแจ้งก็ถ้าเกิดมาจากสุขุมวิทลงทางด่วนแจ้งวัฒนะเลี้ยวซ้ายลงมาก็ไปอ้อมเส้นตัดใหม่เข้ามานิดนึงก็เข้ามาได้
ก็ลองสอบถามเข้ามานะคะถ้าหาไม่เจอเบอร์โทรศัพท์แต่จริงๆ Madame Tuang บอกเลยว่าหาง่ายค่ะแล้ววันนี้นะคะ Madame Tuang ก็ขอมอบ King Stella Vega นะคะเป็นน้ำยาล้างผักและผลไม้ค่ะอันนี้ผลิตจากธรรมชาติ
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิกใช่ไหมโอ้ยดีเลยดีเลย
ค่ะผลิตจากข้าวโพดกับมะพร้าวนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตั้มนะคะ Madame Tuang นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าร้าน Vapor ร้านนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะในรายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะและวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะค่ะ Madame Tuang มีเรื่องราวเคล็ดลับดีๆสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะอย่าลืมค่ะผักและผลไม้อาจจะปนเปื้อนด้วยสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงหรือไข่พยาธิบนหลังผักค่ะก่อนรับประทานนะคะล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดผักและผลไม้ King Stella เวกาค่ะ เพียง ห้า ปั๊มต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ แช่ผักและผลไม้ทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ เพียงแค่นี้ก็มั่นใจและปลอดภัยกับการรับประทานผักผลไม้ได้แล้วค่ะ เราสามารถจะติดต่อกันได้นะคะ โดยผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook หรือ Instagram Madame Tuang นี่แหละค่ะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันพุธหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งค่ะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ช่องเบอร์ สามสิบ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ